สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาวแซบจะพาเพื่อนๆไปดูชีวิตใน 1 วันของสาวแซบค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นก็เป็นช่วงฤดูร้อนแล้วนะคะ อากาศก็ร้อนมากๆเลยค่ะ ทั้งคนญี่ปุ่นและสาวแซบนะ เวลาจะออกจากบ้านแต่ละทีเนี่ยเราก็จะต้องมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อป้องกันอาการฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดด แล้วก็ป้องกันอาการขาดน้ำนะคะ ดังนั้นสาวแซบก็เลยต้องมีตัวช่วยค่ะ ก็คือเครื่องดื่ม Pocari Sweat นะคะ ที่สาวแซบเนี่ยต้องพกติดตัวตลอดเลย แล้ววันนี้นะคะ สาวแซบจะไปถ่ายคอนเทนต์ที่โตเกียว ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ตามไปชมกันเลยค่ะ
สาวแซบรู้จักโพคาริสเวตครั้งแรกตอนที่เริ่มวิ่งมาราธอนค่ะ ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นแก้กระหายน้ำได้นาน เวลาที่ต้องออกไปถ่ายคอนเทนต์กลางแจ้งแดดร้อนก็มีตัวช่วยคือโพคาริสเวตที่สามารถหาซื้อได้ง่ายมีขายทุกที่ในญี่ปุ่นมาช่วยเติมเต็มความสดชื่นระหว่างวันได้ดีเลยค่ะ
จ้าดาได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวแซบขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
โพคาริสเวตเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นมาก มีความน่าเชื่อถือเพราะพัฒนามาจากน้ำเกลือทางการแพทย์โดยบริษัทยาชั้นนำในญี่ปุ่น สามารถดูดซึมได้เร็วเพราะใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกาย ดูดซึมได้เร็วกว่าน้ำเปล่า 2.3 เท่า ทำให้คงความสดชื่นไว้ได้นาน มีน้ำตาลในระดับเหมาะสม ไม่มีวัตถุกันเสีย สีสังเคราะห์และคาเฟอีน ไม่อัดลมดื่มได้ทั้งครอบครัว เด็ก1 ขวบขึ้นไปก็ดื่มได้ ซึ่งโพคาริสเวตนั้นมีขายทั่วไปในญี่ปุ่นค่ะ
ตอนนี้นะคะสาวแซบก็ทำคอนเทนต์เสร็จแล้วนะ พอมีเวลาเหลืออยู่นิดนึงค่ะ ไหนๆก็เข้าโตเกียวมาแล้วเดี๋ยวไปนัดเจอเพื่อนสักนิดนึงนะคะ เพื่อนสาวแซบคนนี้ไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะ เขาพูดภาษาไทยได้นะคะ เป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ชอบเมืองไทยมากๆเลยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะบนจัง
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย
จันสบายดีค่ะ เอ๊ะบนจันดื่มโพคาริสเวทด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนกันเลย <laughs> วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ
<laughs>
ฉันก็เลยต้องพก
อืม
Pocari Sweat ออกมาด้วย เพราะว่าป้องกันอาการโรคลมแดดแล้วก็ heat stroke นะคะ ซึ่งก็กลัวร่างกายขาดน้ำเหมือนกัน ก็เลยต้องพก Pocari Sweat ออกมาข้างนอกเนี่ยค่ะ
อ๋อบนจันรู้ไหมคะว่าโพคาริสเวทเนี่ยคนญี่ปุ่นนอกจากจะดื่มแก้กระหายน้ำแล้วยังช่วยหมอกันได้ด้วยนะคะ
ฮะจริงเหรอคะช่วยแก้การเมาค้างด้วยฉันไม่เคยทราบประเด็นนี้มาก่อนเลยค่ะ
อืม อืม สามีของดิฉันก็ดื่มเป็นประจำเวลาที่ไปนมิไกค่ะกลับมาบ้านถึงแล้วเรื่องคืนต้องไปทำงานดิฉันก็จะแจกโพคาริสเวทเอาไว้ที่บ้านให้เขาดื่มแก้แห้งค่ะ
อ๋อ ดีจังเลยนะคะ ดิฉันถึงว่าสิคะแถวๆร้านอิซากายะเนี่ยก็มีตู้กดน้ำอะค่ะมี Pocari Sweat ขายเต็มไปหมดเลย
อืม อ๋อ
โอ้เพิ่งรู้ว่า
อืม
เขาแก้อาการเมาค้างแก้ Hang ได้ด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ต้องลอกการบ้านโมโมโกะแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีไหมคะ
โอเคไปค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้โพคารีสเวตสามารถดื่มได้ทุกโอกาสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในวันที่อากาศร้อนต้องอยู่กลางแจ้ง เวลาออกกำลังกาย หลังเข้าออนเซ็น ไม่สบายมีไข้สูง หรือแม้แต่แก้อาการเมาค้างก็ช่วยได้ค่ะ สาวแซบเลยต้องมีโพคารีสเวตติดบ้านและติดตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นเครื่องดื่มที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นี่แหละค่ะ ก็เป็นชีวิตใน1วันของสาวแซบเพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตอนนี้โพคารีสเวตมีจำหน่ายที่เมืองไทยแล้วนะ หาซื้อได้ที่โลตัส 7-Eleven และซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปในเมืองไทยค่ะ